เอาละค่ะเรียนสารีนิพนธ์าชุนนะคะยังอยู่กับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะคะต้นตำรับของการสักลายมือมหาเศรษฐีสักลายมือเศรษฐีสักลายมือเปลี่ยนชีวิตนะคะเนี่วันนี้มาเลยนะวันนีอกอธิบายเลยว่าคือจะทํายังไงก่อนต้องบอกไว้ก่อนนะว่าผมเนี่ย เป็นอาจารย์มงคลรอดทิ้งธรรมสอนลายมือแล้วมีลูกศิษย์ท่านหนึง่งที่ไปสร้างความโด่งดังในเรื่องของศักลายมือก็คือเอาความรู้จากลายมือเนี่ยไปผสมผสานเราก็ต้องขอขอบคุณลูกศิษย์ท่านนั้นที่สร้างช,ชื่อเสียงให้โด่งดังนะครับทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับแล้วอาจารย์มงคลเนี่ยก็มีส่วนที่จะช่วยให้เขารู้ว่าเส้นวาสนา,<ม>สนาเส้นกิยุเส้นพุทธเส้นที่พิเศษเนี่ยนำไปสักเป็นยังไง อาจารย์ก็เลยพลอยมีอาชีพขึ้นมาใหม่แล้วก็ให้ลูกศิษย์ของอาจารย์มงคลรอดที่ทำทั่วประเทศเนี่ยได้มีอาชีพอีกและถ้าใครมาเรียนพร้อมๆกันเลยว่าเราจะต้องทํำยังไงก่อนนะวิธีนะครับสมมุตินะครับเราต้องบอกไว้ก่อนว่าเราจะนะครับทำความสะอาดลายมือก่อนนะสมมุตินะ,ะถ้าเกิดแล้วเราเข้าไปทีละเรื่องทีเรื่องเขามาถึงปุ๊บเราก็จะต้องทําความสะอาดลายมือลายมือก็คือ นะครับสำรีกับแอลกอฮอล์จะเป็นแอลกอฮอล์แบบพิเศษแบบซองฉีกแล้วทําความสะอาดเลยก็ได้นะดูนะ,ะนะครับฉีกแล้วทําความสาอะอาดนะครับอ่ะนะครับทําความสะอาดเพื่อที่จะฆ่าเชือ้อนะครับฆ่าเชือ้อนะครับของคนที่มารับการสัตนะครับอ่าตัวนี้แหละปุ๊บปุ๊บให้ทั่วมือนะครับทั่วฝ่ามือในจุดที่จะไปใช่นะครับจะไปถึงหรืออ่ะเป็นพิเศษใช้แบบ2แบบให้ให้คนที่เป็น ลูกศิษย์ที่นะครับทั่วประเทศที่ได้ดูนะครับได้เห็นว่าแอลกอฮอล์แบบนี้ก็ได้นะครับนะแอลกอฮอล์นะครับเผื่อเขาเป็นชาวบ้านชาวบ้านเขาไม่สามารถซื้อแบบซองนะแล้วมีแบบตัวนี้ทําร้านขายยาอ่ะเราก็ใช้ได้เหมือนกันทาก๊อซัดเหมือนกันนะเห็นไหมครับทาก๊อซัดใช่ตัวนี้เป็นการฆ่าเชื้อละนะครับนะถูกไหมครับค่ะอ่า แอลกอฮอล์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ใช่นะครับเก็บเจเอ์เก็บไว้นะครับวางไว้ก่อนนะครับทีละเรื่องไปเราก็จะมียาชาครับยาชาเนี่ยนะครับแบบไหนแล้วแต่ใครจะใช้ยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะครับเพื่อที่จะมันจะเย็นเย็นมือทําให้ความรู้สึกคือแบบเราประสาทสัมผัสเราเหมือนยาชามัใช่คล้ายๆกันนะเราก็จะให้เขานะครับอ่ะถูนะครับอ่ะนะครับถูสองมือคนที่มา นะครับแล้วก็ชวนเขาคุยไปสักระยะหนึ่งเพราะว่าใช่ถูกเราจุดที่เราต้องสักใช่ไหมคะนะครับจุดที่เราต้องสั่ใช่เพราะบางที่เนี่ยอาจจะใช้ถึง10นาทีหรือ20นาทีนะนะครับเราก็ชวนเขาคุยไปอ่ะนะครับและในเวลาเดียวกันนะครับเราก็จะนะครับสอนว่านี่ก็คือยาชาแบบหนึ่งนะอ่ะเก็บไว้ตรงนี้นะครับอะไรไปไหนกด้ใช่ใช่ให้ให้กับถูกฉลกกันนะครับตรงนี้นะครับจะใช้เป็นจุกฉลกด้หรออ่ะบางทีคนบาง มันเหมือนกับว่ายี่ห้อนี้ยี่ห้อนั้นอะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วก็คือใช้ความแล้วแต่คนนะแล้วแต่เลยนะ uh, <okay. S 1> แล้วแต่นี้เราก็จะเริ่มนะครับก่อนอื่นนะ เรายังมันยังไม่ทาง่ายเราก็ชวนปุยเราก็ต้องมีวัสลีนนะครับวัสลีนทาเพื่อที่จะเหมือนกับเข็มอ่ะมันจะได้ลื่นนะครับอ๋อค่ะนะครับในจุดนะใช่อ่านะคะถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยดูไปดูเทปย้อนหลังนะคะใช่ถูเลยอ๋อนี่คือทาทั้งมือเลยใช่ไหมใช่ครับทาทั้งมือเลยนะไม่ได้ทาแค่ว่าสามเส้นใช่ไหมโอ้เรากะระยะไม่ถูกหรอกว่ามันจะต้องเป็นเฉพาะนะเราก็ใช้ตรงนี้นะครับเฉพาะโอเคแล้วตอนนี้ เราจะมาแนะนำอ่ะส่วนที่ไปใช้เราก็จะขอเก็บเก็บเก็บปัดไปเพื่อให้โต๊ะเราโล่งทีนิดทีนิดนะครับในการรู้จักต่อไปนี้รู้จักเข็มเข็มสักเนี่ยจะมีแบบไร้สายนะครับเครื่องมือสักก็จะมี3าส่วนด้วยกันอ่ะบางทีคือนะครับอันนี้มีสายใช่ใั่ก็จะเสียบหัวเข็มหัวเข็มนี่ต้องบอกว่าใช้ แล้วทิ้งเลยนะนะครับจะมีกลวยสีด้วยใช้แล้วทิ้งเลยนะเพราะว่าแต่ละคนใช้ซ้ำไม่ได้ในความสะอาดนะครับแบบนี้ครับก็จะให้รู้จักกันนะครับหัวเข็มกับเครื่องสักวที่แบบเป็นสายชาร์จนะครับอ่กอาจารย์เข้ามาส่งส่งดูส่งดูใกล้ใกล้ก้อง้องส่งมาหน่อยก้องก้มาดูหน่อยก็มา เข้ามาดูเข็มหน่อยยกไปเลยยกมาเลยธรรมชาติเลยธรรมชาติเลยนี่เห็นไหมจะเห็นเจาะก็แบบนี้เลยอ่าตอนนี้ดูนะครับว่านะครับว่าเราวิธีเปิดเครื่องเราเปิดนี้กดค้างตอนี้มันจะแรงเราเนี่ยนะครับเราจะต้องเช็คหัวเข็มก่อนเพราะถ้าเกิดเข็มมันยาวเนี่ยมันไปทะลุมือเขาเราต้องเอาต่ําสุดต่าสุดนะครับคือตรงนี้นะ ถ้าเข็มแบบนี้นะไอตรงนี้เป็นที่ปรับเข็มเห็นไหมถ้าเกิดมันสูงงนี้เห็นไหมเห็นไหมโอ้โหโหมาทะลุแน่มือคนคนที่เราสากไปเนี่ยระบมแน่มือเพราะฉะนั้นเราจะปรับให้เล็กสุด เบาสุดจริงๆคือเนี่ยเห็นไหมคือเป็นสกิดนิดนๆหน่อยๆคือใครบางคนเนี่ยจะคิดว่านะครับสักไปแล้วสีมันจะต้องอยู่กับเราไม่ต้องไปเครียดนะมันเป็นหลักวิชานะครับหลักวิชาที่จะทําให้เราเนี่ยสามารถที่จะอยู่กับสิ่งตรงนี้ได้นะครับนะครับปรับตามนะปรับให้มันอ่อนที่สุดเบาที่สุดนะครับเห็นไหมหรือนะพี่เอื้องนะถ้าเกิดเนี้ยหมุนเนี้ย เห็นไหมแหลมเลยแหลมนะครับแหลมแล้วถ้าเกิดเราเปิดเครื่องอีกโอ้โหมันก็พุ่งขึ้นไปอีกไม่ได้เลยเราต้องปรับให้แบบไม่ต้องนะครับพอไม่เห็นหัวเข็มนิดนึงเนี่ยแล้วพอกดเนี่ยเห็นไหมมันก็จะโผลมาเป็นพอะสวยนะเพราสวยเนี่ยมันก็จะให้ในเรื่องของความรู้สึกที่แบบดีสักกันไปนะครับอันนี้มันจะมีการแบบปรับระดับ อ่อนเบาเข้มหนักถ้าเกิดเราเปิด่าเงี้ยมันมันแรงมันมีการลดระดับเห็นไหมเม็ดสีตรงเนี้ยเวลาเรากดหนึ่งทีมันก็ลดหนึ่งทีคือเบาสุดอ่ะเห็นไหมเบาล่เบานะะมันก็จะเพิ่มอีกทีวิธีปิดเครื่องก็คือกดค้างเปิดปิดกดค้างตลอดอ่านี่นะครับหัวเข็มเนี่ยใช้แล้วทิ้งนะอันนี้ก็จะมีแบบ พิเศษนะครับพิเศษก็คือไร้สายไฮโซอ่าไฮโซขึ้นมาหน่อยนะมาตรฐานขึ้นนิดนะครับราคาก็สูงขึ้นไปนิดนะครับกดค้างเหมือนกันนะครับกดค้างก็จะติดเห็นไหมนะครับกดหยุดเหมือนกันวิธีเปิดเครื่องไหนเครื่องไหนก็จะคล้ายกันนะครับกดปรับสมมุติปรับระดับอันนี้จะมีแค่แบบสีให้เราเห็นนะครับปุ๊บ เห็นไหมให้เห็นถ้าแดงสุดมันก็จะแรงมากแรงมากแดงนี่คือสีคือแรงสุดแรงสุดนะครับอเหมือนเหมือนเขียวส้มแดงนะครับถ้าเรากดอีกทีมันก็จะหยุดปิดเครื่องอวิธีปิดเครื่องนะครับอันนี้ตัวนี้เราไม่โชว์หัวยังไม่ใส่หัวให้ดูอันนี้เพราะฉะนั้นคือเบอร์เบอร์ไวเลสนี่คือ ตัวสีเหลืองนี่คืออ่อนสุดอ่าอ่อนสุดแล้วก็ขึ้นมาแรงก็มีน้ำเงินแดงนี่คือ dangerous อย่าให้สีแดงเพราะมัน dangerous มันก็คือแบบคุณแบบทนกับความจุกจิกอะไรแบบนั้นนะมาดูนะครับเข็มก็เช่นเดียวกันครับเข็มนะครับเป็นในเรื่องของนะครับเดี๋ยวเราจะชวนคุยพอดียาชาชาพอดีนะครับมาดูนะครับใส่หัวเข็มนะครับ แบบนี้ไร้สายใช้สําหรับเวลาเราจะออกไปข้างนอกนะครับมันก็จะคล้ายๆกันเราก็ต้องปรับระดับนะครับปรับระดับใช่นะรับเดี๋ยวลองดูนะกดปุ๊บอันนี้กดอันนี้เป็นสีสีเหลืองอนหนึ่งนะคะดูนะครับตอนนี้เรายังไม่ปรับเข็มนะครับเราให้ดูว่าอ๋อตอนนี้เราจะปรับเครื่องปรับเข็มอยู่ตรงนี้ครับด้านบนสำหรับตัววายัดียร์อย่ด้านบนใช่ไหมเห็นไหมดูนะเข็มก็จะโผล่ขึ้นมาละ อ่าเห็นนะอ่าแล้วพอแค่พอประมาณนะครับแล้วก็ลองดูเปิดเครื่องปุ๊บมันก็จะเป็นเงี้ยเห็นไหมนะเบาๆนะสำหรับตัวนี้สำหรับตัวตัวไวเลสนะคะใช่ฮะแยกกลุ่มกันเห็นไหมอันนี้แรงนะครับอ่าตอนนี้เราจะเริ่ม สักละจะเริ่มสักแล้วจะเริ่มสักแล้วครับโอเคนะคะตะกี้ตะกี้อาจารย์อาจารย์ย้ำมาก่อนนิดนึงเนาะที่อาจารย์บอกว่าในเรื่องของว่าไม่ต้องกลัวว่าเกิดสีหายไปนี่ไม่เป็นไรเพราะว่านี้คือหลักวิชาหลักวิชานะกครับก่อนอื่นเนี่ยผมก็จะต้องสวัสดะคาถาดีๆเพราะตรงนี้แหละพลังงานเทวดาครูบาอาจารย์ของอาจารย์มงคลรอดทิ้งธรรมเนี่ยนะครับจะเข้ามา และเทวดาสิ่งศักดิ์ของนะครับผู้ที่มาสักก็จะมานะครับเราใช้คาถาที่อาจารย์ท่องเป็นประจำนะครับก่อนอื่นอาจารย์ก็จะขอกราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็ท่องนะครับนะเมตตาโมกรุณาพุทธปาณิทายินดียะเอ็นดูสัมปัสสิปียังมะมะครับเตสิครับเตศิกิงกรนาครับเตศิอาหังปิตังชานมิชานมินะเมตตาโมกรุณาเป็นคาถาทําให้คนรักคนเมตตาเรา เราเมตตาผู้อื่นการเงินการตองความเจริญรุ่งเรืองโชคลาภสิ่งต่างสิ่งที่ดีรวมถึงความรักและก็อายุวันโนสุข,ขังพระรังนะครับส่วนคาถาคาเตศรคาเตสิกิงการนาคาเตศกอาหารพิตังชนมิชนมิคานถาแควคาาพยานอันตรายตาบตาวุธทุกชนิดปืนผาหน้าไม้หอกสิ่งต่างๆของมีคมหรือแม้กระทั่งสัตว์มีพิษนะครับคาถาคาเติรคาเตศกเนี่ยนะครับ เขาเป็นคาถาแคลค่าพยานอันตรายทําให้เราเดินทางไปได้ทั่วสารทิศไม่มีพยานอันตรายสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเราอตลอดนะครับเราก็จะกล่าวคาถาตัวนี้คนก็นะครับเขาเรียกว่าเทวดาก็จะเป็นสิ่งที่แบบเรียกว่าช่วยเหลือเกื้อกูลครูบาอาจารย์มผมก็จะกล่าวขอให้องค์พระมหากษัตริย์ท่านทุกพระองค์ทุกยุคทุกสมัยทั่วโลกนะครับให้ได้รับพระผีชาความสามารถของพระองค์ท่านมานะครับมาช่วยเหลือนะครับทุกคน ทำให้เราสามารถที่จะช่วยเหลือเพราะว่าที่เราต้องอ้างอิงเพราะว่าเราอยู่ในสังคมใช่ไหมทุกคนเราจะไปสกักเราไปอะไรก็คือระบาร,ริมีของพระองค์ท่านสําคัญสุดตัวนี้ก็จะไปช่วยเหลือนะแล้วตอนนี้พี่เอื้องก็ได้วิชาได้ความรู้ตรงนี้แล<ะ>้วเ,เห็นไหมพี่เอื้องก็สามารถไปช่วยเหลือผู้คนอคตอนนี้มันเริ่มจะชาละนะครับเราก็จะต้องสวมแมสนะครับนะ สุดยอดนะครับแล้วก็เคลียร์นะครับในเรื่องของการเรียนเนี่ยมันจะมีหนังสักลองสักด้วยนะว่าถ้าเกิดใครเขาเป็นยังไงนะนะครับเราก็จะมาเขลองเขาจะต้องลองเวลาจะลองได้ใช้ลองสักอ่าถูกต้องและนี่ก็คือนะครับถุงมือนะครับเราจะต้องใส่นี่คือสีนะครับสีต้องบอกไว้ก่อนมันเป็นสีที่แบบอ่อนที่สุดเราไม่ได้ใช้สีที่แบบมันเข้มนะครับเพราะฉะนั้น การใช้สีแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวมันก็จางหายมันเป็นสีพี่ผสมจากอาหารด้วยนะครับทาให้เรามีความรู้สึกคือแบบนะเราจะใส่เทใส่กรวยนะครับมาดูนะเดี๋ยวเราเวลาเดี๋ยวเราตอนที่เราถ่ายเนี่ยเดี๋ยวจะเราจะดลลี่กล้องมาเลยนะมาต้องดลลี่กล้องมาที่มือเลยนี่นะเรามีสตูดิโออยู่ตรงนี้นะเพราะนันเดี๋ยวเราก็เนี่ยเราฝึกไปพร้อมกันนะคะคุณก็ดูแล้วเดี๋ยวเราคโยกเข้ามาด้วยเข้ามาและบางคนเนี่ยนะครับ แอลกอฮอล์ก็ใช้ได้หรือน้าเกลือก็ได้แอลกอฮอล์เนี่ยเราจะใช้แค่ครั้งแรกฆ่าเชื้อเราจะไม่ใช้เวลาสักเสร็จแล้วเพราะอะไรมันก็ไปลบสีเราสิใช่ไหมเพราะฉะนั้นฆ่าเชื้อนะครับที่ผมกำลังจะใส่ถุงมือนะครับอ่ะนะหนูช่วยกันเอาเก็บไปนะครับ่เคลียร์เลยเคลียร์เซลเลยเคลียร์ให้กว้างนะครับเคลียร์ให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เราใส่ถุงมือโอ้โหชีวิตเรามันก็เหมือนมันเคลียร์เหมือนชีวิตเราเลยนะคือเนี่ยชีวิตเราก็จะได้เคลียร์เลยนะโอ้โเยี่ยมนะครับอะนี่นะครับอันนี้คือแหวนแหวนแม่นะครับหลอด top the ring โอ้ใช่เลยแหวนยอดนี่คือแหวนที่เราจะนะครับควบคุมนะครับในเรื่องของ สีสีสักเนี่ยเราใส่พอประมาณนะครับไม่ต้องเยอะเกินไปขอขอกล้องดูหน่อยดอลลี่มาดอลลี่มาดอลลี่มาดอลลี่มือเลยดอลลี่สีมาพุ่งมาเลยมาดูซิว่าเป็นไงว่าเราผสมตัวนี้นะเราผสมพอประมาณนะครับเราเทปุ๊บสีเนี่ยมันจะไม่หกหรอกนะครับมันจะไม่เจ้าหก เพราะมันจะมีความโมเลกุลของความหนืดของมันนะดูที่แอบดูอ่าดูนงมาเนี้ดูนี้ไม่ต้องไม่ต้องบีบมาเยอะอพอประมาณนะครับแล้วเราจุ่มนะครับเราเอาแบบนะครับการสับนะครับอ่เราจะใช้เครื่องแบบมีสายนะครับตอนนี้ทุกครั้งเนี่ยนะจำไว้นะครับว่านะครับอย่างพี่เอื้องเนี่ยเส้นวัตสูงสวยอยู่แล้วนะครับ นะเส้นวาสนาสวยอยู่แล้วนะครับมาดูมือพี่เอื้องหน่อยโฟกัสมา,อา,มาดอลลี่มาลลมาดูลายมือ,อของ,งสเส้นวีนัทนะครับสวยนะครับเส้นวีนัทนะครับเส้นวาสนานะครับเส้สนกิติยศเส้นพุทธนะครับ,รบ,ถถรรบเราจะสักเส้นก,กิติยศเนี่ยพี่เอื้องไม่มีมีน้อยเส้นกิติยศคือชื่อเสียงตอนนี้เราก็จะสักให้ยาวนะครับมาดูนะครับ เส้นวาสนาของเขาสวยอยู่แล้วของพี่เอื้องเนี่ยมันเกิดเนินมะจันนะครับเราก็จะลากจากเดิมขึ้นมาบางทีเนี่ยพี่เอื้องถ้าคนบางคนเนี่ยเขาเส้นวาสนาเขาไม่เด่นเราลากขึ้นมาตั้งแต่นี้อ่าขึ้นมาเลยเดิมๆเขาแต่นี้เส้นวาสนาเขาเดิมๆสวยอยู่แล้วเราจะต้องนับออกแบบใหม่เห็นไหมเนี้ยเติมตรงนี้ให้สวยเพราะฉะนั้นเส้นเกียรติยศเนี่ยสร้างจากตรงนี้พอขึ้นไปนับแล้วก็เส้นพุทธแต่สังเกตจะไม่ให้ชน จะไม่ให้ชนกันเดี๋ยวดูไปแล้วกันนะครับสามเส้นรวยสามเส้นเฮงสามเส้นเจเลยรุ่งเรืองพอแล้วนะครับมาดูนะนะครับสวดคาถาเรียบร้อยถึงเวลาตักนะครับม,มาดูนะครับผมก็จะเอาเบาเบาเบนะครับ่าพี่เอื้องเริ่มแล้วนะ,ะผมจะซ้ํานะครับที่เส้นวาสนาของพี่เอื้องสวยอยู่แล้วผมก็จะเอาจากโคนนะครับขึ้นมาดูนะครับ แล้วก็มาต่อกับเส้นที่พี่นะครับมันจะเป็นเหมือนกับเส้นธรรมดานั่นแหละไม่ต้องไปกังวลเจ็บไหมนะครับเป็นไงรู้สึกพ<ข>อ,อได้พอได้เห็นไหมเบาๆเพราะเราเซฟไว้แล้วในเรื่องของนับมือข้างนี้ออกวางได้เลยะนะครับนี่ดูนะซ้ํากับเส้นวาสนาของพี่อยู่แล้วอ่าครับเป็นหลักวิชานะครับค่อยๆใจเย็นไปนะครับนะครับ อาจะให้มันหนายังไงแล้วแต่ก็ว่าไปนะครับนะสร้างขึ้นมานาสะดุ้งนิดนึง,นง,นนงสะดุงดงะด้งนิดนึงนะครับเดิมเดิมกับเส้นวัฒนาพี่แหละนะเส้นวัฒนาเส้นพระเสานะครับถ้าสะดุ้งเนี่ยมันก็จะกระตุกกจะ,กะทําให้ทุกอย่างเนี่ยออกทิศทางที่มันอาจจะออกไปอีกแบบหนึ่งนะค่อยๆผมก็จะเซฟมือพี่อยู่แล้ว okay. โดยฐานตัวเนี้นะครับสังเกตนะฐานผมก็จะเบาๆเข็มเราก็เซฟไปแล้วมันก็จึงไม่แรงนะครับนี่เส้นวัสนาเดิมพี่สวยนะครับเพราะฉะนั้นข้างซ้ายจ่าอีกแบบหนึ่งข้างขวาอีกแบบหนึ่งเพราะอะไรเพราะเส้นวัสนาพี่นะครับสองข้างไม่เหมือนกันที่เราเล่ากันให้ฟังว่าเส้นวัสนาข้างขวาพี่น่ยสวยมากยาวเกิดเนินพระจันทร์เลยนะเพราะฉะนั้นจะทําธุรกิจจะทําอะไร ขอให้อ้างอิงก,กับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายเอาไว้นะครับมันเป็นหลักของเส้นนะถ้าลบหรืออะไรก็ไม่ต้องไปกังวลนะออ้ยเส้นเรากลับบ้านไปแล้วอาบน้ําหายไปตรงนี้ไม่เป็นไรนะเพราะว่ามันเป็นนะครับสิ่งที่เป็นสิริมงคลครูบาอาจารย์หมอาจารย์นะครับมีไปตลอดการตลอดอชีวิตมีเลยเยี่ยมเลยนะคะ,น,ะนี่นะคะคุณผู้ชมคุณฟังนะคะให้ดูเลยนะคะว่านี่คือวิธีการนะคะที่เราจะได้มา เรียนกันนะคะว่านะคะเรื่องของการสักลายมือกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะคะนี่เส้นแรกไปแล้วนะคะตื่นเต้นตื่นเต้นเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเส้นต่อไปจะเป็นยังไงนะแต่ทั้งนี้ี่ทั้งนั้นต้องบอกก่อนนะอาจารย์นะ ว่าอันนี้คือนะหนึ่งในความเชื่อนะคะเพราะฉะนั้นอยู่ในดุลพินิษของแต่ละคนแต่ละท่านนะคะ <S <S 1> <S 1> แต่ว่านี้คือหนึ่งในสิ่งที่บอกบอกว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์น,นะ,ะของปัจจุบันนี้อาชีพใหม่ล่าสุดเลยนะคะการสักมือม,อมองคลสักเศรษฐีมงคลหรือว่ามงคลเศรษฐีสักเศรษฐีเงินร้านสักแล้วร่ํารวยเจริญรุ่งเรืองหรือว่าสักแล้วรวยลูกศิษย์อาจารย์มงคลจะใช้ชื่อวนแบบเนี้ยแหละทั่วไปทั่วประเทศถ้าเห็นแล้วก็อย่ากังวลนะจะมี โลโก้นะครับรูปรายมือแล้วก็รูปไพ่เดอะซันนะครับอยู่คู่กันเลยนะครับนี่ให้รู้กันเลยแบบนี้เลยนะครับต้องมีนะต้องมีเลยนะครับให้เห็นชัดๆให้เห็นชัดๆยกมาเลยนะคะทั่วประเทศที่เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเห็นไหมนี่นะครับลูกศิษย์อาจารย์มงคลรอดที่ทำเลยนะครับค่ะเอาละคัะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ฝากเอาไว้นะคะเกิดสมมติว่านะคะใครอยากจะเอาไปต่อยอดชีวิตนะคะ ก็าฝากไว้เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์มงคลรอดเพื่อนคำนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณมากสวัสดีค่ะขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราทำการสักกันต่อ,ต,อต่อเรื่อยๆไปบาย